พี่กระต่าย
แม่มีชิงช้าด้วย รถของพี่ขึ้นได้สี่คน
โอ้ ไปดูกัน ชินตกครับ มันอันตรายเกินไป ชอนกินอะไรครับ
โม
กะเพราหมูสับ ขออนุญาตนะคะ กะเพราทะเลรวม
อยากใครกินช้อน เอาแกบวน เอ้ย
ที่นี่ที่ไหนชอน
ไหนตา
ที่นี่ไหนตา
คุณทันนี้ค่ะ งั้นว้าไปตอนหลังกินข้าวเสร็จก็แล้วกัน
เดี๋ยวก็มึนอ่ะกับพี่ชินเอ้ย
มาเยอะไหม
เอาไปให้กระต่าย เอาไปหยิบมาแม่เอาอะไร
ชาไปให้อะไร
อันละตั้งสามสิบเลย มะลิไหม
เอาไหม น้องปลา แม่ขอยืม
ใครมา สวัสดี สวัสดีครับยัง
นะเนี่ยแม่แม่ให้ทีละอัน
สวัสดีครับ เนี่ย
อ่ะน้องชอนให้น้องชอนให้
หาอะไร
มายื่นให้สิ
ไม่อยากเหยียบ
เป็นเขาเขาเขา
ฝากให้หน่อย
the rabbit
น้องชอนให้ปลาด้วยกระต่ายไปกินอาหารปลา อ่ะน้องชอนให้พี่กระต่าย
ได้ ได้แล้วมันตรงไหน
นี่
อาหารกระต่ายเนี่ย อันนี้ต้องไปให้ปลาเดี๋ยวให้ปลาตรงนั้น
ไปยังสกาย
ปลา
เปิดเข้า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 
อ่ะน้องชอนให้ให้กระต่ายก่อน เอาให้กระต่าย
แล้วของฝากล่ะ แม่ไม่เอาอีกอันนึงอ่ะ
ไม่เป็นไร อ่ะ walk walk
เดี๋ยวก็หล่นจนได้สิ
ทำสะพานเยอะเถอะ เอาก่อนนะ
มีไก่นะแบ่งข้าวไก่หน่อยเร็ว กี่อันแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เตรียมจ้ะ
บอกว่าอะไรรู้บอกว่าเจ้าของบ่อ ฉันไม่กลัว
Chicken Chicken over here.
อะไร over here โห ตัวหนึ่งตามมาเหรอ
ไก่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  ไก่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 
ตกใจ ไก่น่ารักไหมไก่สีขาว เราดูไก่สีขาว
หมดแล้ว หมดแล้วจ้า
ดูน้องไม่กลัวไก่
แม่พี่ไปเอาอีกกระป๋องนึงอ่ะ
ครับครับ มันใช่ไหมชอนมันใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ พี่ระวังตกน้ำครับ
เรา ปลา
มันร้อนไปอยู่ร่มๆไปอยู่ร่มๆตรงนู้นอยู่นู้นแดดร่มๆ
พี่พี่จะหาให้มันกินเว้ย แต่อีนกไอตัวที่สองอ่ะแม่งงันเหงียนหัว
พ่อบ้านปลา
นี่ช้อนนี่ไงไก่ไก่
ใครจะให้อาหารนกบ้าง
เอาเลย
แล้วโชว์ให้อาหารนกไหม มาแล้ว
ดันดันเข้าไป ดันไปเลย เข้าไปสิ
สวัสดี Little Bird
นกแก้ว
นกแก้วกับหัว
อ่านกแก้ว มันไม่กลัวเลยอ่ะ เฮ้ยมันกินอยู่ชินอ๋อมันกินจากน้ำเหรออ่ะ
มันกินทางระบบ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ทุกอัน
อ่ะอ่ะนกแก้ว เอาชินมันจะกินของใคร อ่ะ ชินชินดูชินเฮ้ย
ไปแล้วแต่มันหล่น
อ่ะเอาใหม่
นกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ไปอยู่บนน้ำหมดเลย
ลูกปลาตากับยายรอครับ น้องชอนไปไปเอาอะ
พี่ว่านกไม่น่ากินหรอก แม่พี่ว่านกไม่น่ากินพี่จะวางถาดไว้ตรงนี้
อืมอืมเอ้า อ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ น้องชอนไปแล้วนะ
ไปไหน
แม่ไปแล้ว
แม่ไปไหน
เบ้อ
น้องชอนยื่นให้
กินเร็ว ไม่กินแล้ว
น้องชอนยื่นให้ตัวนู้นน้องชอนยื่นให้ตัวนู้น อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ยื่นให้เฉยๆยื่นยื่น โอ้ช้อนมันจะกินไปทั้งหนักเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะมันมีหนังยางกินเข้าไปลูก
อ่ะพี่ชินเอาไปใกล้
มาเร็วน้องแพะ กินเร็ว
อ่ะน้องชอนยื่นให้มัน
มาเร็ว
ยื่นให้เลยยื่นยื่น
อุ้ย
น้องยื่นให้
อุ้ยตัวใหญ่มันจะแย่งอย่างเดียวเลย
น้องชอนน้องชอนยื่นให้ตัวนู้นหน่อยตัวนู้นยังไม่ได้
แม่ตัวใหญ่มันจะแย่งอ่ะ
ก็ให้มันเลย
อ่ะ
น้องชอนให้ตัวอื่นตัวนู้นมากตัวนู้นยังไม่ได้กินแต่แม่ให้ตัวนี้
ๆชินรออยู่
แป๊บนึง มาเร็วใครจะกินเส้นนี้
ตัวนู้นมากตัวนู้นยังไม่ได้กินเลย
แพ้อร่อยเลย
พ่อไปหยิบได้นะ
อืมอ่ะน้องจับมือแม่ อ่ะจับมือไหมให้ให้ตัวนี้มั่งตัวนี้ไม่ได้กิน อ่า อ่ะตัวใหญ่เกเรตัวใหญ่จอมเกเร ตัวนั้นได้กินแล้วยังอ่ะให้ตัวนั้นตัวนั้นมั่งให้ตัวนั้น โอเค
มาหยิบของพี่ไปทีละเส้นนะ เพิ่มให้ตัวใหญ่ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนน้องชอนต้องจับอย่างนี้จับจับตรงก้นมัน จับอย่างนี้ครับอ่ะยื่น พี่จีนมาแล้วแล้วพี่จีนเขารอกินนม มัน
ตัวต้องให้พร้อมกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาให้พร้อมกันคนละตัว
มาแบ่งกันคนละตัว ชินยื่นไปดีๆสิเขาตะเกียกตะกายออกมานั่นน่ะ
เอาไปใกล้ๆครับชิ้นเอาไปใกล้
ชินต้องให้เข้าใส่เข้าปากเขาสิลูกเออสงสารเขา เอียงหน่อยเอียง ชินไปใกล้หน่อยสิเขาเขาดึงเพราะว่ามันไกลไง เนี่ยแค่นี้เองลูกอ่ะจับไว้อ่ะ เอาไหมจับไหม
แม่พี่จะไปให้อาหารตัวก่อน มาแล้ว
ๆน้องชอนถือไว้
ชอนจับขวดไหม
กินนมเหมือนน้องเลย
เออเห็นไหม
ดูดนมเหมือนน้องชอนเลย
หิวเนี่ย เต่ามันกินอะไรอะดูดิ อุ้ยเหมือนเขาเดินมาหาเราเลยนะเหมือนเขาอยากได้ของ เอ้าสะดุดจานแล้วเจ้าเต่า
เอาไหมล่ะ
ก็เดินเร็วเหมือนกันเนาะ
มาเน่
พี่ชินให้ทีละนิดนะครับ ชินชินมันจะหกครับ
ไก่ก็อยากกิน ไก่ก็อยากกินข้าว
พี่แบ่งอาหารได้ยัง
ขอแม่ด้วยนะ
ไม่ขอไม่ขอไม่ขอตอนหาสี่ได้เท่าไหร่ จะไปตอนหาสี่ได้
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะ โอเคนะ โอเคนะ
พ่อ
ครับ
อาหารที่เราให้มันหายไป
อ๋อแสดงว่ามันกินหมดแล้ว
เอาไปน้องดูหน่อยเลย
ไปขึ้นรถเลย